สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยวันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดโค้งสุดท้ายสามตัวตรงก่อนออกรู้ก่อนรวยก่อนสูตรง่ายๆย่อยสามสูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหลักหมื่นบวกหลักร้อยและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหมื่นและบวกสองคงที่ค่ะ สูตรที่สามจะเป็นสิบล่างบวกหน่วยบนสองครั้งและบวกเก้าคงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่ๆวันเด็ดสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดรับสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็นห้า บวกสามบวกสี่บวกสามและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับสิบหกค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกนะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นหนึ่งบวกสามบวกสี่บวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับสิบค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์นะคะสูตรที่สามค่ะจะได้เป็นสี่บวกห้า บวกห้าและบวกเก้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นยี่สิบสามค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามนะคะและเลขเด็ดสามตัวบนในสูตรนี้ที่คำนวณได้นั่นคือหกศูนย์สามค่ะก็เป็นตัวเลขสามตัวบนในงวดที่ผ่านมาที่เข้าเต็มๆหกศูนย์สามค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดโค้งสุดท้ายก่อนออกกับเลขเด็ดสามตัวตรงรู้ก่อนรวยก่อนในงวดที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะก็จะได้เป็น สามบวกห้า บวกเก้า บวกหก และบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นยี่สิบสี่ค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่นะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นสามบวกหกบวกห้าและบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นยี่สิบหกค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกนะคะสูตรที่สามค่ะจะได้เป็นเจ็ดบวกสามบวกสามและบวกเก้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นยี่สิบสองค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองนะคะและเลขเด็ดสามตัวตรงในงวดที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแนวทางเลขเด็ดที่เราคำนวณได้นั่นคือสี่หกสองค่ะแต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็นสองสี่หก และหกสองสี่ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะให้เราทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย